แสงแห่งความนิ่งในใจ ตอนที่หนึ่ง เมื่อใจได้พักจากความคิด ตลอดทั้งวัน ใจของเราทำงานไม่หยุด มันคิดแม้ในเวลาที่เรานิ่ง มันพูดแม้ในเวลาที่ไม่มีใครอยู่รอบตัว มันห่วงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง และเสียใจกับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว เรามักคิดว่าถ้าเราหยุดคิดได้ ใจคงจะสงบแต่ยิ่งพยายามหยุด ความคิดก็ยิ่งดัง ยิ่งอยากนิ่ง ใจก็ยิ่งไหว เพราะแท้จริงแล้ว ความสงบไม่ได้เกิดจากการหยุดคิด แต่มันเกิดจากการไม่หลงในความคิด ใจที่ได้พัก คือใจที่ไม่ต้องสู้กับตัวเอง เมื่อถึงยามค่ำคืน ร่างกายอาจได้พักจากการทำงาน แต่ใจกลับยังทำงานต่อมันคิดถึงสิ่งที่ยังค้าง มันพูดถึงสิ่งที่ยังไม่เกิด มันถามหาคำตอบที่ไม่มีวันตอบได้ เพราะใจไม่รู้จัก การหยุด มันจึงเหนื่อย แม้ในเวลาที่เรานอน แต่ความสงบแท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การหยุดความคิด แต่อยู่ที่เราหยุดพยายามควบคุมมัน เมื่อเรายอมให้ใจเป็นไปตามธรรมชาติ ใจจะค่อยๆสงบลงเองอย่างนุ่มนวล เราคิดเพราะกลัวจะไม่พร้อม เราไม่พักเพราะกลัวจะไม่ทัน ในแต่ละวัน เราวิ่งตามความคิด เพราะกลัวจะพลาดสิ่งสำคัญ กลัวจะลืมสิ่งที่ต้องทำ กลัวจะไม่พร้อมกับสิ่งที่กำลังจะมา แต่ลองมองลึกลงไป ความกลัวเหล่านั้นส่วนใหญ่ไม่เคยเกิดขึ้นจริง เราคิดเผื่อไปไกลเกินจำเป็น จนลืมว่า ตอนนี้ต่างหากคือสิ่งที่เรามีอยู่จริง เมื่อรู้เท่าทันความคิด เราจะเริ่มพักจากมันได้ พักไม่ใช่เพราะหนี แต่เพราะเข้าใจว่า เราไม่จำเป็นต้องคิดทุกเรื่องในเวลาเดียวกัน ความคิดก็เหมือนคลื่นในทะเล มันมีจังหวะขึ้นลง บางช่วงแรง บางช่วงแผ่ว บางคลื่นใหญ่จนกลืนทุกอย่าง แต่บางคลื่นแค่แตะขอบฝั่งแล้วหายไป เราห้ามคลื่นไม่ได้ แต่เราสามารถยืนดูมันอย่างเข้าใจ เมื่อไม่ลงไปเล่นในคลื่น คลื่นก็ทำอะไรเราไม่ได้ ใจเองก็เช่นกัน เมื่อไม่หลงในความคิด ความคิดก็ไม่มีพลังทำร้ายใจได้อีกต่อไป เมื่อใจได้พัก มันจะเริ่มกลับมาฟังเสียงของตัวเอง เสียงภายนอกอาจเงียบได้ง่าย แต่เสียงภายในใจนั้น เงียบยาก มันคือเสียงของความกลัว เสียงของความไม่มั่นใจ เสียงของความคาดหวังที่ยังไม่ได้รับการเติมเต็ม แต่เมื่อเราฟังมันด้วยความเข้าใจ ไม่ตัดสิน ไม่ผลักไส เราจะเริ่มได้ยินเสียงอีกเสียงหนึ่ง เสียงที่อ่อนโยน ละมุน และอบอุ่น เสียงของความนิ่งที่อยู่ในใจเรามาตลอด เสียงนี้ไม่ดัง แต่จะค่อยๆชัดขึ้น เมื่อใจเริ่มวางลงจากความคิดที่แบกไว้ การวางความคิดไม่ใช่การละเลยชีวิต บางคนกลัวว่า ถ้าวางใจมากเกินไป ชีวิตจะไม่มีเป้าหมาย แต่การวางใจ ไม่ได้แปลว่าไม่รับผิดชอบ มันแปลว่าเราทำอย่างรู้ตัว โดยไม่ต้องแบกเกินจำเป็น เรายังคิด แต่ไม่ทุกข์เพราะความคิด เรายังทำ แต่ไม่ฝืนจนใจเหนื่อย เพราะใจที่เข้าใจการวาง จะรู้จักขอบเขตของการพอดี ความเงียบที่แท้ไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่คือความสมบูรณ์ หลายคนกลัวความเงียบ เพราะในความเงียบนั้นเหมือนเราอยู่กับตัวเองมากเกินไป แต่แท้จริง ความเงียบคือบ้านของใจ ที่เราได้กลับไปพัก ได้วางสิ่งที่ไม่จำเป็น และได้ยินเสียงของความจริงอีกครั้ง ในความเงียบไม่มีการเปรียบเทียบ ไม่มีการตัดสิน มีเพียงการอยู่อย่างเต็มที่ คืนที่เงียบ คือเวลาที่ใจได้รู้ว่ามันไม่ต้องดิ้นอีกต่อไป โลกภายนอกจะหมุนต่อไป เรื่องราวจะยังดำเนินอยู่ แต่ใจเราสามารถหยุดได้ หยุดเพียงชั่วขณะ เพื่อให้ความสงบได้แทรกเข้ามา เมื่อใจนิ่ง เราจะเห็นว่าทุกสิ่งกำลังเป็นไปตามเหตุของมัน เราไม่จำเป็นต้องไปเร่ง ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน เพียงแค่อยู่กับสิ่งที่เป็น ใจจะสงบอย่างไม่ต้องสร้าง คืนที่ใจได้พัก คือคืนที่เราเริ่มเข้าใจชีวิต เราอาจไม่ต้องรู้ทุกคำตอบ แต่เมื่อใจสงบ คำตอบที่แท้จริงมักจะปรากฏเอง บางครั้ง คำตอบนั้นไม่ใช่คำพูด แต่เป็นความเข้าใจเงียบๆที่เกิดขึ้นในใจ ความเข้าใจที่ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันก็ถูกต้องแล้ว ในเวลานั้น ไม่มีสิ่งใดผิด ไม่มีสิ่งใดสูญเปล่า ทุกสิ่งเกิดขึ้นเพื่อพาเรา กลับมารู้จักใจของเราเอง คืนนี้ไม่ต้องพยายามทำให้ดีพอ แค่ยอมให้ตัวเองได้พัก ไม่ต้องนิ่ง ไม่ต้องสงบ ไม่ต้องเป็นคนดีที่สุดในโลกคืนนี้ เพียงแค่รู้ว่า เราทำดีที่สุดแล้วในวันนี้ และตอนนี้ถึงเวลาที่จะปล่อยให้ใจได้พัก ไม่ใช่เพราะเราอ่อนแอ แต่เพราะเรากำลังเรียนรู้ว่าการพักก็เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทาง บทสวดสุดท้ายของใจ คือความเงียบ คืนนี้ เมื่อคุณวางทุกสิ่งลง ลมหายใจจะช้าลง หัวใจจะเต้นอย่างสงบ และความเงียบ จะห่มคุณไว้เหมือนผ้าห่มอ่อนโยน ไม่ต้องคิด ไม่ต้องทำ แค่อยู่กับความรู้ตัว เพราะในความรู้ตัวนั้น คือความสงบที่คุณเฝ้าหามาทั้งวัน พูดกับใจเบาๆว่า คืนนี้ฉันจะไม่พยายามสงบอีกต่อไป แต่จะยอมให้ใจได้พักจริงๆ แล้วปล่อยให้ทุกอย่างค่อยๆจางหายไป ในความนิ่ง ไม่มีเสียง ไม่มีความคิด มีเพียงความรู้ตัวอันอบอุ่น ที่ค่อยๆพาใจกลับบ้าน ตอนที่สอง เมื่อความเงียบกลายเป็นเพื่อนของใจ เมื่อเสียงของโลกเริ่มเบาลง เมื่อหน้าจอถูกปิด เมื่อทุกคนหลับ สิ่งที่เหลืออยู่ คือเสียงในใจของเราเอง เสียงนั้น บางครั้งก็เป็นความคิดที่ยังวน บางครั้งก็เป็นความรู้สึกที่ยังไม่ยอมจาง แต่ถ้าเรามองมันด้วยใจที่อ่อนโยน เราจะพบว่าความเงียบไม่ได้ว่างเปล่า มันเต็มไปด้วยชีวิตที่กำลังหายใจอย่างสงบ เมื่อเราเริ่มฟังความเงียบ ใจจะเริ่มพูดกับเรา เสียงของความเงียบ ไม่ใช่เสียงที่หูได้ยิน แต่มันคือความรู้สึกที่ใจได้สัมผัส ในความเงียบ เราอาจได้ยินเสียงหัวใจเต้น เสียงลมหายใจของตัวเอง หรือแม้แต่เสียงความคิดที่ค่อยๆเบาลง แต่ในท่ามกลางทั้งหมดนั้น จะมีบางสิ่งหนึ่งที่นิ่งอยู่ สิ่งที่ไม่เปลี่ยนตามเสียง ไม่หวั่นไหวตามอารมณ์ สิ่งนั้นคือใจที่รู้ เมื่อเรารู้จักอยู่กับความเงียบ ใจที่รู้จะเริ่มเผยตัวออกมา และเราจะเข้าใจว่า ความเงียบไม่ใช่ความโดดเดี่ยว แต่คือพื้นที่ที่ใจได้กลับมาพบตัวเอง เรามักกลัวความเงียบ เพราะเรายังไม่รู้จักมันดีพอ ตั้งแต่เด็ก เราโตมากับเสียง เสียงคนพูด เสียงสอน เสียงโลก พอไม่มีเสียง ใจก็รู้สึกว่างเปล่า ราวกับถูกปล่อยให้อยู่ลำพัง แต่แท้จริงแล้ว ความเงียบไม่ได้ทอดทิ้งเรา มันกำลังรอให้เราได้พัก มันไม่เร่ง ไม่เรา แต่มันเปิดพื้นที่ให้ใจได้ หายใจอย่างเป็นอิสระ ถ้าเราเริ่มมองความเงียบด้วยความเข้าใจ เราจะไม่หนีจากมันอีก แต่จะค่อยๆ กลับไปอยู่ในอ้อมแขนของมัน ด้วยความสบายใจ ในความเงียบ ไม่มีการตัดสิน มีแต่การยอมรับ เสียงของโลกมักเต็มไปด้วยการเปรียบเทียบ เสียงของความคิดมักเต็มไปด้วยคำว่า ควร แต่เสียงของความเงียบไม่มีคำว่า ผิดหรือถูก ในความเงียบไม่มีใครดีหรือเลว ไม่มีใครเหนือหรือด้อย มีเพียงความเป็นเช่นนั้นเอง เมื่อใจได้อยู่ในความเงียบจริงๆ มันจะเริ่มอ่อนโยนกับทุกสิ่ง เพราะความเงียบคือ ครูที่สอนให้ใจเข้าใจคำว่าพอ เมื่อเราหยุดพูดกับโลก เราจะได้ยินเสียงของธรรมชาติในใจ ในทุกลมหายใจ มีจังหวะ ในทุกความคิด มีต้นและปลาย ในทุกอารมณ์ มีช่วงเกิดและดับ แต่เสียงเหล่านี้ เรามักไม่ได้ยิน เพราะเราพูดกับโลกดังเกินไป เมื่อหยุดพูด เราจะเริ่มฟัง ฟังเสียงของใจที่เรียบง่าย ฟังเสียงของลมหายใจที่สม่ำเสมอ ฟังเสียงของธรรมชาติ ภายในที่กำลังทำหน้าที่ของมัน ความเงียบจึงไม่ใช่การว่างเปล่า แต่คือ เสียงของธรรมชาติที่แท้จริง ความเงียบคือกระจกที่สะท้อนความจริงของใจ เมื่อใจสงบพอ เราจะเริ่มเห็นตัวเองในกระจกแห่งความเงียบ เห็นความเหนื่อยที่ไม่เคยพูดออกมา เห็นความคิดที่เราปล่อยให้ไหลโดยไม่รู้ตัว เห็นความกลัวที่ซ่อนอยู่ใต้รอยยิ้ม แต่เราจะไม่หนีจากมันอีก เพราะในความเงียบ ไม่มีการตัดสิน มีเพียงความเข้าใจ และความเข้าใจนั้น คือการเยียวยาที่แท้จริง เมื่อใจยอมรับความเงียบ ความสงบจะค่อยๆเติบโต เราไม่ต้องสร้างความสงบ เพียงแค่ไม่ขัดขวางมัน เมื่อเราอยู่กับความเงียบอย่างไม่กลัว ความสงบจะค่อยๆเบ่งบานในใจ เหมือนดอกไม้ที่ผลิบานในยามเช้า มันจะไม่รีบ มันจะไม่ต้องการเสียงปรบมือ แต่มันจะอยู่อย่างอ่อนโยนและมั่นคง ความเงียบที่แท้ไม่ได้แยกเราออกจากโลก แต่เชื่อมเราเข้ากับทุกสิ่ง เมื่อใจนิ่ง เราจะรู้สึกว่า โลกทั้งใบก็สงบไปด้วย แม้มีเสียงรถ เสียงคน เสียงชีวิต แต่ใจไม่ถูกรบกวนอีก เพราะความเงียบในใจนั้นลึกกว่าเสียงใดๆ มันไม่ต้องหนีเสียง แต่มันอยู่เหนือเสียง ใจที่เงียบจึงเชื่อมกับทุกสิ่งอย่างเข้าใจ ไม่ต้องพยายามรักใคร เพราะมันรู้ว่าทุกชีวิตก็เหมือนกัน ต่างก็แสวงหาความสงบเช่นเดียวกัน ความเงียบคือบ้านของเมตตา เมื่อใจสงบพอ ความอ่อนโยนจะผุดขึ้นเองโดยไม่ต้องพยายาม เมตตาไม่ได้มาจากความคิดว่าจะต้องเมตตา แต่มันเกิดจากใจที่สงบ จนเห็นว่าทุกสิ่งก็เหมือนกัน เมื่อใจไม่กลัวความเงียบ เมตตาก็จะอยู่ในนั้นโดยธรรมชาติ เมตตาที่ไม่ต้องแสดงออก แต่แผ่ขยายออกมาอย่างเงียบๆ เหมือนกลิ่นดอกไม้ ใจที่อยู่กับความเงียบ จะไม่ต้องหนีจากความวุ่นวายอีก เพราะใจรู้ว่า ความเงียบไม่ได้อยู่แค่ในสถานที่ แต่มันอยู่ในทุกลมหายใจของคนที่เข้าใจมัน แม้จะอยู่ท่ามกลางเสียงรถ เสียงฝน เสียงโลก ถ้าใจอยู่กับความเงียบได้ ใจนั้นย่อมสงบได้ทุกที่ เพราะความเงียบไม่ได้อยู่ภายนอก แต่มันอยู่ภายใน ในพื้นที่ที่ไม่มีใครแตะต้องได้ ก่อนหลับในคืนนี้ คืนนี้ อย่าเพิ่งเร่งให้ใจสงบ อย่าเพิ่งพยายามทำให้เงียบ เพียงแค่หลับตา รู้ว่าร่างกายกำลังพัก รู้ว่าลมหายใจกำลังเคลื่อนไหว รู้ว่าความคิดยังมา แต่ไม่ต้องผลักมันไป พูดกับใจเบาๆว่า คืนนี้ฉันจะอยู่กับความเงียบ เหมือนอยู่กับเพื่อนเก่าที่ใจคิดถึง แล้วปล่อยให้ความเงียบโอบคุณไว้ ไม่ต้องทำอะไร แค่อยู่กับมัน เพราะความเงียบที่แท้ไม่ต้องสร้าง มันอยู่ตรงนี้เสมอ ในใจที่พร้อมจะฟัง ตอนที่ สาม ใจที่นิ่งเห็นทุกสิ่งอย่างเข้าใจ เมื่อใจได้พักจากความคิด เมื่อเราเริ่มอยู่กับความเงียบอย่างไม่กลัว สิ่งหนึ่งจะค่อยๆปรากฏขึ้นในใจเรา นั่นคือความนิ่งที่รู้ตัว มันไม่ใช่ความเงียบที่หลับไหล แต่มันคือ ความตื่นรู้ที่ไม่ดิ้น ใจ ที่ยังคงเห็นโลก ยังรู้สึก ยังมีอารมณ์ แต่ไม่หลงอยู่ในนั้นอีก นี่คือภาวะของใจที่นิ่ง เพราะเข้าใจ ความนิ่งแท้ไม่ใช่การไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่คือการไม่หวั่นไหวกับสิ่งที่เกิด เรามักเข้าใจผิดว่า ถ้าใจนิ่งต้องไม่มีความคิด ต้องไม่มีความรู้สึก แต่ความนิ่งที่แท้ไม่ได้ปฏิเสธสิ่งเหล่านั้นเลย มันแค่ไม่สั่นไหวไปตามมัน เมื่อมีความสุขใจก็รับรู้ เมื่อมีความทุกข์ใจก็รับรู้ แต่ไม่หลง ไม่ผลัก ไม่ตัดสิน เพราะใจเข้าใจว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นเพื่อผ่านไป ใจที่นิ่งเพราะเข้าใจ จะไม่เร่งให้โลกเปลี่ยน เราทุกคนอยากให้โลกดีขึ้น อยากให้คนเข้าใจเรา อยากให้สิ่งต่างๆเป็นไปอย่างที่ใจ ต้องการ แต่เมื่อใจนิ่ง เราจะเห็นว่าโลกกำลังทำหน้าที่ของมันอย่างสมบูรณ์อยู่แล้ว บางคนยิ้ม บางคนเศร้า บางเรื่องเริ่มต้น บางเรื่องสิ้นสุด ทั้งหมดเป็นเพียงจังหวะของธรรมชาติ เราไม่ต้องไปเร่งให้มันดีขึ้น เพราะในความจริง ทุกสิ่งดีอยู่แล้วในแบบของมัน เมื่อใจนิ่ง ความเข้าใจจะเกิดขึ้นเอง เราไม่จำเป็นต้อง คิดเพื่อเข้าใจ เพราะความเข้าใจที่แท้ไม่ได้มาจากความคิด แต่มาจาก การเห็นโดยไม่แทรกความเห็น เมื่อใจสงบ สิ่งที่เคยซับซ้อนจะเริ่มเรียบง่าย สิ่งที่เคยเป็นปัญหาจะกลายเป็นครู สิ่งที่เคยทำให้ทุกข์จะกลายเป็นบทเรียนอันล้ำค่า เพราะความนิ่ง คือพื้นที่ที่ปัญญาได้ทำงาน โดยไม่ต้องผ่านเสียงของความคิด ใจที่นิ่งไม่แปลว่าชีวิตหยุด บางคนกลัวว่าถ้าใจสงบมากเกินไป จะกลายเป็นคนเฉยฉา ไม่รู้สึก ไม่อยากทำอะไร แต่ความนิ่งที่แท้ไม่ได้ปิดชีวิต ตรงกันข้าม มันทำให้เราสัมผัสชีวิตได้ลึกยิ่งกว่าเดิม เพราะเมื่อใจนิ่ง เราจะเห็นความงดงามของสิ่งเล็กๆ เห็นคุณค่าของสิ่งธรรมดา เห็นรอยยิ้มของคนรอบข้าง แล้วรู้สึกอบอุ่น เห็นแม้แต่ความทุกข์ แล้วเข้าใจมันอย่างอ่อนโยน ความนิ่งไม่ได้พรากความรู้สึก แต่มันทำให้เรารู้สึกอย่างไม่ทุกข์กับความรู้สึกนั้น เมื่อใจนิ่ง เราจะเริ่มเห็นว่าความสุขแท้ไม่ได้อยู่ข้างนอก เรามักวิ่งหาความสุขจากสิ่งต่างๆ จากเสียงคำชม จากความสำเร็จ จากสิ่งที่จับต้องได้ แต่เมื่อใจนิ่ง เราจะเริ่มเห็นว่า ความสุขที่แท้อยู่ในความพอดีของใจ ใจที่ไม่ดิ้น ไม่ต้าน ไม่แบก คือใจที่อิสระ ความสุขเช่นนี้ไม่ต้องอาศัยเงื่อนไข เพราะมันอยู่ในความเข้าใจ ไม่ใช่ในสิ่งที่ครอบครอง เมื่อใจนิ่ง เมตตาจะปรากฏ เมตตาแท้ไม่ใช่สิ่งที่ต้องสร้าง แต่จะผุดขึ้นเองจากใจที่สงบ เมื่อใจไม่ทุกข์กับตัวเอง มันจะไม่ทุกข์กับผู้อื่น เมื่อใจเข้าใจความเหนื่อยของตัวเอง มันจะเข้าใจความเหนื่อยของคนทั้งโลก เมตตาไม่ต้องใช้คำพูด แต่สื่อออกมาทางแววตา ทางรอยยิ้ม ทางพลังที่แผ่ออกไปโดยไม่รู้ตัว เพราะใจที่นิ่ง จะอ่อนโยนกับทุกชีวิตโดยธรรมชาติ ความนิ่งไม่ใช่การหยุดรับรู้ แต่คือการรับรู้อย่างเต็มที่ ในความนิ่ง เรายังคงเห็น ยังได้ยิน ยังรู้สึก แต่ทั้งหมดนั้นผ่านเข้ามาโดยไม่ทิ้งร่องรอย เหมือนลมที่พัดผ่านภูเขา เหมือนแสงจันทันที่ส่องผ่านผิวน้ำ ไม่ต้องพยายามจดจำ ไม่ต้องผลักไส แค่รับรู้ แล้ววางลงอย่างเบา นี่คือการอยู่กับปัจจุบันอย่างสมบูรณ์ ใจที่นิ่ง ไม่ต้องหนีจากโลก เพราะมันอยู่เหนือโลก เมื่อใจนิ่งอย่างแท้จริง เราจะรู้ว่าไม่จำเป็นต้องหนีไปอยู่ที่ไหน ไม่ต้องลบความวุ่นวาย เพราะความสงบไม่ได้อยู่ที่สถานที่ แต่มันอยู่ในใจที่เห็นความจริง แม้อยู่ในตลาด แม้ทำงานท่ามกลางเสียงดัง ใจนั้นก็ยังนิ่งได้ เพราะมันไม่ได้หวั่นไหวกับสิ่งใดอีก ใจเช่นนี้ คือใจที่เป็นอิสระอย่างแท้จริง ในความนิ่ง เราไม่หายไปจากโลก แต่กลับอยู่กับโลกได้มากกว่าเดิม คนที่ใจนิ่ง จะไม่หนีความเจ็บปวด แต่เข้าใจมันอย่างอ่อนโยน จะไม่กลัวการสูญเสีย เพราะรู้ว่าทุกสิ่งต้องผ่านไปตามธรรมชาติ จะไม่ผลักความทุกข์ออกไป เพราะเห็นว่าในทุกข์นั้นก็มีปัญญาซ่อนอยู่ และจะไม่หลงในความสุข เพราะเข้าใจว่ามันก็เปลี่ยนไปเหมือนกัน ใจที่นิ่งเช่นนี้ คือใจที่อยู่กับทุกสิ่งได้ โดยไม่ถูกอะไรครอบงำ ใจที่นิ่งจะเริ่มมองโลกด้วยสายตาแห่งความเข้าใจ เมื่อใจไม่รีบตัดสิน เราจะเริ่มเห็นความงามของทุกชีวิต แม้ในความไม่สมบูรณ์ แม้ในสิ่งที่แตกหัก เราจะเห็นว่า คนที่เคยทำร้ายเราก็เคยทุกข์เหมือนกัน คนที่เรารักก็ไม่ได้อยู่กับเราได้ตลอดไป สิ่งที่เรามีก็แค่ชั่วคราว และความเข้าใจนี้เอง จะพาใจไปสู่ความนิ่งที่ไม่ต้องพยายาม ความนิ่งคือการกลับบ้านของใจ ใจที่นิ่งไม่ได้หมายถึงใจที่ว่างเปล่า แต่มันคือใจที่กลับมาอยู่ตรงนี้ ไม่หลงไปในอดีต ไม่วิ่งไปในอนาคต เพราะเมื่อใจกลับบ้าน ความวุ่นวายทั้งหมดก็หมดอำนาจทันที ใจที่กลับบ้านแล้ว จะเห็นว่าความสงบไม่ได้อยู่ไกล มันอยู่ในใจเรานี่เอง ตลอดเวลาก่อนหลับในคืนนี้ คืนนี้ อย่าพยายามนิ่ง แค่อนุญาตให้ใจนิ่ง หายใจเข้า รู้ตัว หายใจออก รู้ตัว รู้ว่าเสียงความคิดยังอยู่ รู้ว่าร่างกายกำลังผ่อนคลาย แต่ไม่ต้องทำอะไรกับมันเลย เพราะทุกอย่างกำลังเป็นไปตามธรรมชาติของมัน พูดกับใจเบาๆว่า คืนนี้ฉันจะไม่พยายามนิ่ง แต่จะยอมให้ใจนิ่งเอง แล้วปล่อยให้ความนิ่งนั้นแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย ไม่ใช่เพราะบังคับ แต่เพราะเข้าใจ และในความนิ่งที่เข้าใจนั้นเอง คือธรรมะที่แท้ที่สุด คือความสงบที่ไม่ต้องสร้าง และคือบ้านที่แท้ของใจ